เอาเป็นว่าเราพูดคุยสักนิดหนึ่งก่อนจะกลับกันดีกว่า
ใช่ครับ เฮ้ย
เพลงเมื่อกี้ คือ
ขนลุกเลยนะ
ยังไม่ได้พูด
ไม่ใช่หมายถึงแบบเล่นเพลงเมื่อกี้ไง
อ๋อ ตอนที่เรามานึกออกไหมว่าตอนที่เรามาออดิชั่นที่เนี่ยเขาเปิดเพลงนี้ตลอดรายการเลย เปิดเราเดินไปเดินมากินข้าวทำเวิร์กช็อปก็เปิดตลอด วันนี้เบนซ์มีสิทธิ์ได้ร้องเพลงนี้ หนึ่งในส่วนร่วม ของการที่เบนซ์มาอยู่วันนี้
ใช่ครับก็ ก็ดีใจคืออย่างผมเนี่ยไม่เคยดู เอ เอฟ มาก่อนเลยนะแล้วก็
อืม
<laughs> พอเปิดเพลงตอนมาที่เนี่ยเขาเปิดเพลงอะไรวะ
อื
เฮ้ยไม่ไม่รู้จริงๆไม่รู้แล้วก็มา
ม
ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาร้องเพลงนี้แล้วก็จะเป็นเพลงตั้งแต่วันนี้ไป
อืม
จนวันตายเลยครับ
อืม หนึ่งในส่วนร่วมที่มาทำให้พวกเราได้ร้องเพลงนี้
ครับ
คือพวกพี่ๆทุกๆคน
ใช่ครับ ขอบคุณ
พี่ต้อย กินนัท
ครับ มันแย่งพูดตลอด
เห็นขอบคุณแล้วเห็นขอบคุณแล้วเว้น dead air ก็ นึกว่าจะขอบคุณคนอื่นกลัวผู้ชนกัน
ก็ขอบคุณพี่ต้อยกินัทอีกครั้งนะครับขอบคุณ
ครับ
พี่ๆทีมงานทุกๆคนนะครับในวันนี้ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนทุกๆบ้านนะครับขอบคุณเวที
ใช่ ครับ
เอฟ ครับที่ทำให้เราสองคนได้มายืนจุดนี้ครับผม
ใช่ครับความสนุกของพวกเรานะครับผมยังไม่ได้จบแค่วันนี้เพราะเรายังมีโปรเจกต์กับกีนัทต่อๆไปมาร่วมสนุกมาชิงโชคกันได้และไปมีความสุขด้วยกันพร้อมๆกันครับผม
ใช่ครับ ครับก็วันนี้ใจก็ไม่ได้อยากจะเลิกนะฮะ
อืม
แต่ก็ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับผม
ตามหน้าที่ครับผมวันนี้หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วจริงๆขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
ครับ
ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสองหนุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ